สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราอยู่กับอาจารย์เป๋สุรินทร์ครับผม กับโคกหนองนาโมเดล แปลงบ้านทุ่งสว่างครับผม ตำบลสูงเนินอำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการทำหน้าที่ของเป๋สุรินทร์ครับวันนี้ เป๋มาเคลียร์งานเก็บงานครับ งานที่เราทำไม่จบครับก่อน ช่วงนั้นครับทำแล้วก็รถคันใหญ่ย้ายไปทำที่อื่นครับผมก็เหลือหน้าที่ หรือเหลืองานให้เจ้าเป๋ครับ เป็นหน้าที่ของ เป๋สุรินทร์ครับ ทำหน้าที่ clearing แล้วก็ ตกแต่งคันบ่อ นี่ฮะแล้วก็เปิดคลองไส้ไก่ให้ใหญ่ขึ้นครับนี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับพี่เป๋ของเราครับผมหรือว่าอาจารย์เป๋สุรินทร์ของเราครับ เป็นคนที่ทำงานสะอาดมากๆเลยครับทำงานแล้วออกมาดูดีมากเลย มันเจ้าของแปลงบอกว่าโอ้ฝีมือใช้ได้เลยครับเนาะ กับรถคูโบต้า U5 ของเราครับ control โดยเป๋สุรินทร์ครับ เดี๋ยวให้ชมครับฝีมือของเจ้าเป๋ในการเคลียร์คันบ่อเคลียร์ขอบบ่อครับ ว่าฝีมือเป๋จะสุดยอดขนาดไหนฮะ นี่ครับผม วันนั้นเจ้าเจดมือไวครับขุดขึ้นไปแล้วก็ไปกองไว้แล้วเคลียร์ หยาบๆไว้นี่นะครับ เจ้าเป๋ได้มาทำหน้าที่ครับเป็นคน clearing ครับแต่งคันบ่อดึง slope คันบ่ออย่างสวยงามครับนี่ฮะ เป๋ไม่เคยได้ทำงานหลวงครับมาทำงานหลวงแล้วเอาซะเลี่ยมเลยครับผม เป๋ทำงานแต่เอกชนทำงานแต่ บ่อโคกหนองนาของเอกชนครับ มาอยู่กับทีมงานเราก็ต้องทำงานหลวงแต่เป๋นี่ คุ้นเคยกับความสะอาดความสวยงามครับ จัดรูปซะทุกเม็ดครับรูปซะทุกช็อตครับผมเนี่ย ฝีมือเจ้าเป๋ทั้งหมดครับ วันนี้เป็นการทำการวันที่3ครับ ของการทำงานแปลงนี้ครับกับการเก็บกวาดทำความสะอาด แปลงของพวกเราครับโคกหนองนาโมเดลของพัฒนาชุมชนอำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ดึงดินไกลครับเสียเวลาเนาะดิน มาดึงดินไกลครับต้องไล่ดินครับ เจ้าเป๋ไล่ดินมาครับ เดี๋ยวให้ดูบ่อที่1และบ่อที่2ครับ บ่อที่1และบ่อที่2ชิดกันครับเพราะว่าแปลงนี้ รูปแบบหรือว่า ไม่ได้ทำมาตามแบบเป๊ะๆครับเพราะว่าเป็นงานช่วงหลังเป็นมวยทดมวยแทนครับเนาะเป็นแปลงทดแทนก็เลยรูปแบบอาจจะ ไม่เหมือนกันใน ก่อนที่ทางอำเภอออกแบบมาครับเนาะจะแบบแปลกๆหน่อยครับเนาะแล้วก็สัดส่วนแปลกๆหน่อย เอาตามใจเจ้าของครัวเรือนแล้วกันครับเนาะ นี่ฮะ ดินมันแห้งกันเลยก็มันดูภาพออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเนาะ ครับโคกหนองนาโมเดลบ่อนี้ครับเนาะ บ่อที่1บ่อที่2อยู่ขนาบกันครับแล้วมีทางเข้าตรงกลางครับคันดินเป็นทางเข้าครับเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็คลองไส้ไก่ออกจากบ่อครับ ออกจากบ่อครั้งที่1ครับแล้วก็วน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 ครับคลองไส้ไก่วนนี้วนยาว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 แล้วครับ แล้วก็มาเข้าบ่อที่1อันนี้บ่อที่1เนาะเมื่อกี้เรามาจากบ่อ2เข้าบ่อที่1ครับ คลองไส้ไก่เชื่อมกันระหว่างบ่อที่1และบ่อที่2ครับ นี่ฮะ แปลงนี้ เจ้าเป จัดการบริหารเองเลยครับ สุดยอดมากๆครับผม กับการเคลียร์ริ่งฝีมือเจ้าเปนี่ถือว่าขั้นเทพมากครับ เป็นคนที่สะอาดมากครับ ทำออกมาดูดีจริงๆครับผม กับคูโบต้าU55ครับผม คุ้มเหลือเกินครับผม ฝีมือเจ้าเป๋เนี่ยคือว่าขั้นเทพครับเอาแล้วพี่โต ผมยังไม่ว่างเลยพี่ พี่ไปซื้อปั๊มเลยก็ได้พี่ เอาตังค์อยู่นั่นแหละไปซื้อเองก็ได้ ปั๊มไอ้ตัวที่เป็นปั๊มดึงขึ้นข้างบนน่ะมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นะไอ้ดำมันรู้อยู่หรอมั้ง รู้ไหม เออดำไปซื้อปั๊มเองก็ได้เด้อ เอาไม่เอาแบบเดิมด้วยแบบเดิมมันเสียงดังเอาแบบทันสมัยกว่านี้หน่อย รู้จักอยู่เนาะ ใช่ไหม ซื้อเป็นอยู่เนาะ ดูขนาดด้วยเรียบร้อยเราไปซื้อไป ดึงดินไกลครับเนาะ นี่นะปัญหาของการทำงานพวกเราครับผม เราเป็นรถคันเล็กครับ ก็จะ เนาะ ก็ตามรถแหละครับเนาะ งานก็ทำงานไปตามรถครับ ก็ถือว่ายังดีครับผม เพราะว่าเราใช้คันนี้มาเคลียร์ริ่งได้ครับ อย่างเจ้า เจดนี่ฝีมือในการเคลียร์ริ่งก็เร็ว เจ้าเหลียวก็ฝีมือครับ เจ้าเป๋ก็ ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ เป็นการเคลียร์ริ่ง ขอบบ่อคันบ่อ แล้วก็เปิดคลองไส้ไก่เพิ่มเติมครับเนาะ เนี่ยเราไม่ต้อง ใช้คันใหญ่ คันเล็กก็ทำงานได้ครับ คันใหญ่ไว้ขุดครับผม ขุดเจาะแล้วก็รูปทรง หยาบๆไว้ คันเล็กก็ได้งานทำครับนี่ฮะ แล้วก็ไปทำที่อื่นนะครับ ย้ายไปทำที่อื่นได้เลย ไม่ต้องเสียเวลามาเคลียร์ริ่ง เพราะว่า คันใหญ่ก็เคลียร์ริ่งก็ได้เร็วกว่านี้จริงอยู่ แต่ว่า ถ้าไปขุดเจาะที่อื่นจะได้ประโยชน์กว่าครับเนาะ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าคูโบต้า U55 ก็ คนขับมีทักษะอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราทำงานสบายใจมากครับเนาะ นี่ฮะ ถึงจะเป็นคันเล็กก็จริงครับ แต่ว่าฝีมือการเคลียร์ริ่งหรือฝีมือการทำงานนี่ถือว่าสุดยอดครับ ผ่านประสบการณ์โคกหนองนามาเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็ ฝีมือการขับนี่ถือว่าโชกโชนครับนี่ฮะ ไม่ใช่ว่าขับเป็นอย่างเดียว อันนี้ก็มีทักษะในการแต่งคันแต่ง slope ครับ การดึงดิน การปรับ คันบ่อ การ เคลียร์ดินครับผมเนาะ สุดยอดมากครับผม กับเจ้าอาจารย์เป๋สุรินทร์ครับนี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับโคกหนองนาโมเดลครับ ที่ยังค้างคาเรื่องของการ จะเดินเก็บงานให้จบครับผม ของตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะ อาจารย์เป๋นี่คือเก็บงานมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ยังไม่จบเลยครับผม เพราะว่าหน้างานที่ทิ้งไว้ก็มีแต่ทรหดครับ เหมือนอาจารย์เป๋เคลียร์คนเดียวเนาะ ก็จะ เหนื่อยหน่อยครับเนาะ ต้องเก็บงานตามเขา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเรานะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ